วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี เป็นวิทยาลัยที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นคนดีมีความรู้และทักษะวิชาชีพตามมาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ และการประกอบอาชีพอิสระ โดยวิธีการที่ยืดหยุ่นหลากหลาย ในส่วนของหลักสูตรการเรียนการสอนนั้น ทางวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี ก็ได้คัดสรรสาขาวิชาต่างๆ มาเปิดสอนเป็น 2 ระดับ ทั้งในระดับปวช และระดับปวส ซึ่งในแต่ละประเภทวิชาก็มีหลากหลายสาขาวิชา แยกย่อยให้นักเรียนนักศึกษาได้เลือกเรียนตามความถนัดด้วยแหละครับ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช เปิดสอน 8 แผนกวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส เปิดสอน 9 แผนกวิชา ไม่เฉพาะแค่ในเรื่องการเรียนการสอนที่โดดเด่นเพียงเท่านั้น วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีก็ยังมีผลงานดีเด่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ดูได้จากผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยอย่างมากมาย และทั้งหมดนี้ก็คือความมุ่งมั่นของวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี ที่จะช่วยส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาศึกษานั้น ได้สัมผัสและเรียนรู้ชีวิตให้เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมกับปรัชญาที่ว่า วินัยดี มีวิชาเป็นเลิศ เทิดชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ